สวัสดีค่ะพี่น้อง เคยมีคนถามข่อยเนาะจ้ะว่าข่อยเอาหวดกับหม้อนึ่งมาแต่ไสเนาะค่ะ ข่อยซื้อในตลาดซ่องจอมสุรินทร์เนาะพี่น้อง แล้วข่อยก็ใส่กระเป๋าเป้ค่ะ ขึ้นเครื่องมาเลยค่ะพี่น้อง ด้วยความที่ข่อยอยู่ชานเมืองเนาะจ้ะ สิขับรถเข้าเมืองไปซื้อหวดซื้อหม้อนึ่งนี่ก็ไกลเติบพี่น้องประมาณหกสิบกิโลจ้ะ อีกอย่างหนึ่งมันก็แพงแฮงนำ แต่ว่าข่อยซื้อมาจากไอ้ตลาดซ่องจอมเนาะจ้ะ หวดยี่สิบบาท หม้อนึ่งรู้สึกว่าสิหกสิบบาทหรือเท่าใดนี่แหละจ้ะพี่น้อง มันก็เป็นตาอยากหัวอยู่จ้ะตอนที่เขาสแกนกระเป๋าก่อนสิขึ้นเครื่องเนาะ พอกระเป๋าข่อยแล่นในสายพานเข้าเครื่องสแกนเนาะพี่น้อง ในจอคอมของพนักงานมันก็สิแดงจึ่งครึ่งเป็นรูปหม้อนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ยพนักงานเพิ่นก็หัวหัวหัว แต่เพิ่นเป็นคนอีสานนำกันค่ะพี่น้อง โอ้ยก็เลยเว้ากันถูกคอเนาะ เพิ่นก็ถามข่อยว่า การอยู่การกินอยู่พู้นมันลำบากติ มันบ่มีอาหารบ้านเฮาติ เพิ่นก็ถามหลายอย่างเนาะพี่น้อง มันหายากอีหลีเนาะค่ะ เวลาเราอยากกินอิหยังคืออาหารอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ค่ะพี่น้อง หาแนวกินยากค่ะ ข่อยแหละผู้หนึ่งสิอยู่บ่ได้พี่น้อง ถ้าเกิดกินแต่อาหารฝรั่งเนาะ มันต้องมีอาหารอีสานบ้านเฮานำแหม ป่นปลา ปลาแดกบอง อิหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ข่อยกินแล้วข่อยมีแรง ข่อยกินขนมปังนำเขาบ่ได้ดอกค่ะ กินได้อยู่แต่ก็กินได้บ่หลายเนาะ แต่ก่อนก็เฮ็ดอาหารบ่ค่อยเก่งดอกพี่น้อง พอมาอยู่เมืองนอกนี่แหละ โอ้ย เบิ่ง YouTube แหน่ หมู่บอกแหน่ ลองผิดลองถูกพี่น้อง จนเฮ็ดเป็นเกือบทุกอย่าง ส่วนมากวันที่ข่อยหยุดงานเนาะพี่น้อง ข่อยก็สิตำป่นไว้เลยค่ะ มันสิกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเวลาเราสมมุติว่าตอนเช้าไปเรียนแล้วตอนบ่ายต้องไปเฮ็ดงานจั่งซี้ บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวเที่ยงจั่งซี้ค่ะ ก็ได้ป่นนี่แหละค่ะพี่น้อง ช่วยชีวิตไว้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ข่อยก็นึ่งข้าวเหนียวเนาะจ้ะพี่น้อง กินกับป่นปลาแล้วก็สิมีเครื่องในทอดเนาะจ้ะ ครอบครัวข่อยเพิ่นก็มักหลายหลายค่ะข้าวเหนียว แต่ว่าเครื่องในทอดบ่มีไผกินเนาะค่ะ ข่อยกินผู้เดียว ข่อยก็สิทอดเนื้อไว้ให้เพิ่นต่างหากเนาะค่ะ พ่อปู่แม่ย่าอิหยังจั่งซี้กับแฟนข่อยเนาะค่ะ บ้านนี้บ่กินตีนไก่ บ่กินตีนหมู บ่กินเครื่องในค่ะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดกับข้าวต้องเฮ็ดหลายอย่างค่ะ